สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องทุกท่านครับช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับวันนี้ออกมาสวน ยามแลงครับมาชมสวนบรรยากาศยามเย็นครับบรรยากาศเย็นสบายๆ นี่พา อ่าเบิ่งป่าครับยามแลงครับ แล้วก็ดูตามขอบสระ ก็จะมีมะพร้าวมีกล้วยมีมะละกอครับ มะพร้าวต้นใหญ่แล้วครับท่วมหัวแล้วครับ นี่ครับ ขอบสระยามเย็นครับชมสวนยามเย็นรอบสระ ฝั่งโน้นก็จะมีกอไผ่ไผ่หวานมีมะพร้าวมีกล้วย นี่กล้วยสุกแล้วครับนี่หนึ่งเครือ เครือนี้เดี๋ยวจะตัดกล้วยครับ เดี๋ยวซูมให้ท่านได้ดูกล้วยกัน นี่สุกแล้วครับกล้วย น้ำว้าปากช่องห้าศูนย์เครือใหญ่ครับ เครือนี้ประมาณ ประมาณสิบเอ็ดหวีได้ครับนี่ครับ นี่ก็อยู่มะพร้าวครับนี่ มะพร้าวต้นใหญ่แล้วครับท่วมหัว เดี๋ยวพาชมสวนยามเย็นครับบรรยากาศยามเย็นชมสวนสบายๆเป็นวันพักผ่อนครับ มาชมสวน กล้วยก็จะมีหลายเครือครับกล้วยก็ประมาณสักสามสิบ สามสิบเครือได้ครับ แล้วก็จะมีออกใหม่ก็จะมีเตรียมออกใหม่ เห็นปลียังไม่ตัดปลีเลยครับยังไม่สุดครับ น้ำว้าปากช่องห้าศูนย์กับน้ำว้ามะลิอ่อง นี่คือบรรยากาศยามเย็นชมสวนยามเย็นครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคลอง คลองไส้ไก่ที่ขุดเอง รอบคลองก็จะมีทั้งมะพร้าวและกล้วย ปลูกไว้รอบคลองครับบรรยากาศยามเย็นครับชมสวนยามเย็น อากาศเย็นสบายครับทุกท่านครับ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจาก งาน วันนี้วันหยุดพักผ่อนก็มาชมสวนมาตัดหญ้าชมสวนให้อาหารปลาครับ ท่านใดที่ทำเกษตร เกษตรไม่ไม่ได้ลำบากมากนะทำแบบสบายๆแล้วก็เป็นแหล่งพักผ่อนของเราด้วยแหละครับ ไปเดินดู นี่ แถวกลางตัวนี้ครับ สองฝั่งก็จะเป็นคลองครับนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองเช่นกันครับตรงกลางก็จะเป็นปลูกมะพร้าวกับกล้วย แล้วก็ทางเดินครับชมกล้วยครับ ทั้งออกเครือบ้างออกใหม่แล้วก็แก่บ้างพร้อมที่จะตัด ส่งแม่ค้า นะครับชมสวนยามเย็นสบายๆครับบรรยากาศเย็นสบายครับนี่กล้วย กล้วยก็ออกเครือเกือบทุกกอละครับ สามสิบสี่สิบเครือได้ครับกล้วย มะละกอก็ มีบ้างครับ ต้นละลูกสองลูกปกติแล้วก็ เก็บไปกินบ้างแจกเพื่อนบ้านไปกินบ้างครับชมสวนยามเย็นครับ สวนกล้วยมันก็จะเป็นอุโมงค์ต้นกล้วยเลยครับเดินลอดไปตรงนี้ ก็จะมีร่มไม้ร่มร่มกล้วยนี่แหละนะครับเย็นสบายครับ ร่มทั้งวันเลย เราเดินไปช่องกลางก็จะร่มทั้งวันครับจะไม่มีแดด แต่วันนี้ก็อากาศร่มรื่นครับตอนเย็นๆครับอากาศเย็นสบายมาก พาท่านชมสวนยามเย็นครับท่านใดที่ชมอยู่ช่องดุษฎีชาแนลก็อย่าลืมครับกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดติดตามช่องดุษฎีชาแนลแล้วท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร วันนี้นำภาพเกษตร มาฝากพี่น้องชาวเกษตรกรครับนี่มะละกอครับ ด้านล่างก็จะเป็นมะพร้าวนั่นเนี่ย ผมปลูกมะพร้าวไว้ก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าต้นครับมะพร้าวน้ำหอม เจ็ดสิบกว่าต้นตอนนี้ก็จะเป็นคลองครับเลี้ยงปลาหมอ นี่สองฝั่งคลองก็จะมีทั้งกล้วยทั้งมะพร้าว นี่ครับ กล้วยก็ปลูกห่างกันประมาณสองเมตรแล้วครับนี่ฝั่งนี้ก็จะมีกล้วยข้างนี่เห็นไหมครับ ใบกล้วยหรือว่าหน่อกล้วยที่เราตัดเราก็โยนลงให้ปลามันก็จะเป็นอาหารปลาปลาก็จะกิน เราไปเดินชม ร่องกล้วยให้สุดไปเลยครับชมกล้วยงามๆช่องดุษฎีชาแนลครับ ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หลายท่านที่ทำเกษตรเนาะนะครับบางท่านอาจจะไม่กล้าลงทุน ผมบอกได้เลยว่าทำเกษตรไม่ต้องลงทุนมากไม่ต้องลงทุนเป็นแสนสองแสนครับ หมื่นสองหมื่นเราก็ทำได้ ตอนแรกเราก็ขุดสระก่อน ขุดสระสักลูกหนึ่งแล้วก็ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวรอบสระเลี้ยงปลาไว้นิดหน่อยแล้วค่อยขยายคลอง นี่ผมก็ขยายคลองมาสองคลองก็ลงทุนได้หมื่นกว่าบาท รวมมะพร้าวด้วยน่าจะอยู่ประมาณสักสองหมื่นนะครับได้ลงทุนไม่เยอะนี่ดูกล้วยครับเครือนี้ครับ ยังไม่สุดนะครับนี่ปลีใหญ่มาก ประมาณกี่หวีเนี่ย เดี๋ยวนับก่อน ประมาณกี่หวีน้องเครือนี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดหวีครับเครือนี้แปดหวีครับ ก็เกือบจะสุดแล้วล่ะครับ กล้วยน้ำว้าปากช่องห้าศูนย์ครับ นี่ก็จะเป็นกล้วยหอมทองนี่กล้วยหอมทอง ก็เครือไม่ใหญ่นัก นะครับ ฝั่งคลองครับ ฝั่งคลอง ครับนี่ก็คลองฝั่งนี้เช่นกันครับนี่ครับบรรยากาศริมคลอง บรรยากาศยามเย็นครับชมสวนยามเย็นครับสบายๆครับ หลายท่านที่ชมคลิปอยู่ก็อย่าลืมครับกดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจด้วยครับ พาชมสวน บรรยากาศยามเย็น นี่ก็จะเป็นทางเดินทางเดินเข้านาครับนี่ทางเดินอ่าทางทางรถทางเดินครับ อันนี้ก็จะมีกล้วยเช่นกันเนี่ยออกปลี เครือนี้ก็ออกปลีครับยังไม่สุด ส่วนเครือนี้ก็สุดแล้วครับ เดี๋ยวพาดูกล้วยเลยแถวนี้แถวนี้แถวนี้มีกี่เครือเดี๋ยวนับก่อน อ่าหนึ่ง หนึ่ง สองครับเครือนี้ครับสอง เครือนี้ก็สามครับ สี่ สี่เครือแล้วครับ ห้าเครือนี่ยังไม่สุด ใกล้จะสุดแล้วครับห้า อันนี้เว้นยังไม่ออก สองกอสามกอนี่ยังไม่ออกครับ ห้าสี่กอยังไม่ออกครับ หกนี่หกเครือ หกเครือครับ อันนี้ก็เว้นยังบอกเจ็ดเครือครับติดกันเลยครับเจ็ดเครือแปดเครือครับนี่ แปดเครือเก้าเครือ สิบนี่สิบแล้วครับ แถวนี้นะครับสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองครับสิบเอ็ดสิบสองเครือ สิบสาม สิบสามเครือครับสิบสี่เครือครับอยู่ตรงนี้ สิบสี่เครือ นี่ก่อนนี้ตอนนี้ตัดไปแล้วครับ ตัดไปเมื่อวานนี้ครับ สุกไปแล้วครับก่อน สิบสี่ครับ สิบห้าเครือครับแถวนี้ครับนี่สิบห้าเครือแถวนี้ นี่คือแถวนี้ นี่ครับสิบห้าเครือแถวนี้ ปากช่องห้าศูนย์ทั้งหมดเลยครับแถวนี้ครับประมาณประมาณยี่สิบกอ ออกเครือได้สิบห้าเครือครับ ก็แถวโน้นก็ประมาณยี่สิบกอเช่นกัน แถวโน้นก็ประมาณสักสิบกว่าเครือครับ แถวฝั่งนี้ครับ ก็คือ อ่าปลูกกล้วยเอาไว้ ก็ส่งแม่ค้าครับแทบไม่ทันครับแม่ค้าก็สั่งทุกสัปดาห์แล้วครับ สัปดาห์ละสองร้อยหวีครับไม่มีกล้วยที่จะส่งให้แม่ค้าเลยครับออกไม่ทัน พาช่ำอ่าท่านชมสวนยามเย็นครับ นี่ตอนนี้ก็จะเป็นกล้วย กล้วยหักมุมหรืออะไรประมาณนี้แหละภาษาอีสานเรียกกล้วยส้ม แต่หวานนะครับเนี่ยหวาน สองเครือติดกันตอนนี้ นี่เครือนี้ แถวนี้ก็มีเครือกล้วยนะครับนี่กล้วยเยอะเหมือนกันก็ออกเกือบทุกเครือนี้น้ำว้าปาก อ่าขอนี้อันนี้คือน้ำว้ามะลิอ่องครับต้นสูงครับสูงประมาณ สี่เมตรได้นะต้นเนี่ยสูง มันก็เป็นกอไผ่ นี่ก็คือกล้วย กล้วยส้มภาษาอีสานเป็นกล้วยส้มพี่น้อง กล้วยหักมุกหักมุมอะไรประมาณนี้แหละภาษากลางเขาเรียกเนาะนะครับ แต่หวานนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นกล้วยอีกเช่นกันครับริมขอบสระ นี่พาท่านชมสวนยามเย็นครับ นี่ก็จะเป็นกล้วยหอมทองครับเครือไม่ใหญ่ครับหอมทองก็ไม่ไม่ใหญ่มาก สี่ห้าหวี เดี๋ยวไปตัดกล้วยเครือที่สุกก่อนครับ นี่นะครับจะตัดเครือนี้ลงมานะครับสูงประมาณเกือบสี่เมตรได้นะครับ นี่นะครับสูงประมาณเกือบสี่เมตรกล้วยนี้น่าจะประมาณสิบเอ็ดหวี เครือนี้ครับ สุกแล้วสุกแล้วหนึ่งลูกแล้วตัดเดี๋ยวตัดลงมาให้ท่านได้ดูครับ นี่ตัดลงมาแล้วครับท่าน เครือใหญ่นะครับลูกใหญ่มากเลย น้ำว้าปากช่องห้าศูนย์ลูกใหญ่ครับเครือนี้ครับ นี่สุกเห็นไหมสุกไหมรอย น่าจะเป็นรอยนกหรือว่ารอยกระรอกมากินลูกสุกไปแล้ว นี่ครับนี่คือต้นต้นที่ตัดลงมาเนี่ย นี่หักแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องตัด ตัดต้นนี้ออกให้มันสั้นลงครับ เพื่อจะเอาไว้ให้มันเลี้ยงลูกเลี้ยงหน่อขึ้นมาใหม่ ต้นต่อไปก็จะเป็น อ่ะน้องต้นที่สองต้นนี้ก็จะออก ออกเครือ ต่อไป นะครับเราก็ตัดต่อไปก็ก็ต้นที่สามก็จะประมาณนี้ครับก็เลี้ยงไว้กอละประมาณสามต้น นี่ครับเมื่อเราตัดเครือลงมาแล้วเราต้องตัดต้นให้เหลือประมาณนี้เอาไว้ เอาไว้สักประมาณสักห้าสิบเซนหกสิบเซนครับให้มันเลี้ยง ให้เพราะในในต้นแม่จะมีสารอาหาร มันก็จะไปเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกต่อไปครับ ลูกสองต้นนี่แหละ ก็จะออกเครือ เป็นลำดับต่อไปครับ เดี๋ยวเอาไปยกกล้วยขึ้นรถก่อน หวีใหญ่ครับ นี่นะครับใส่รถซาเล้งมาแล้วด้านบนครับ เกือบสุดซาเล้งนะครับเนี่ย กี่หวีเนาะเดี๋ยวนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองหวีครับแต่หวีสิบสองนี้ไม่เต็ม หวีหวีที่สิบสองนี้ไม่เต็มครับหวีสิบเอ็ดหวีนี่ใหญ่แต่หวีสิบสองไม่เต็มครับ เอาเป็นไงคือตัดไปสิบเอ็ดหวีก็แล้วกัน นะครับ ปากช่องห้าศูนย์ ลูกใหญ่นะครับนี่ ไม่ใช่ลูกธรรมดาครับลูกใหญ่นะครับ พันปากช่องห้าศูนย์ครับกล้วยน้ำว้าปากช่องห้าศูนย์ นี่หวีที่สิบสองนี่ไม่เต็มครับ สี่ห้าลูก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับท่านใดที่ชมคลิปอยู่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยครับช่องดุษฎีชาแนลครับ ดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินพี่น้องครับ นี่มีกล้วยแฝดด้วยนี่กล้วยแฝด ก็อย่าลืมครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ